ตำบลตำบลท่าข้ามนะครับตอนนี้
ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
คนแรกก็แดงเลยนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
คนแรกก็
อิสระ
ขึ้นป่ะ
รักอารมณ์
ปกติมันจะขึ้นฟ้าๆอย่างเงี้ยไม่สังเกตไหมเรามันจะรอรีเลยนะ
ดำ ดำครับ
ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมการไลฟ์สดนะครับการคัดเลือกเกณฑ์ทหารนะครับเขตอำเภอพนัสนิคมนะครับ
มณฑลจันทร
แดงทหารเรือผลัดที่สาม
ช่วงนี้ทหารเรือรับเยอะนะครับ
พนาวัน เผือกรอด
ทั้งหมด สมัครไปกี่
ดำ
สมัครไปกี่คนนะ
ดำ
สรันพัฒน์งามชวี
สมัครไปแล้วสี่สิบ
สมัครไป ไหนวะเอ้ยไม่ได้รวมยอดอ่ะ
ดำ
พี่ต่อน่าจะใช่แล้ว
ดำ
มันไม่ขึ้นหรอขึ้นแล้ว
ณัฐวัฒน์สุจริต
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มีการคัดเลือกเกณฑ์ทหารอีกหนึ่งวันนะครับที่เขตอำเภอพนัสนิคมนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
ช่วงนี้นะฮะ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
ทหาร เรือจะรับเยอะกว่าทหารบกนะครับ
ปัญญวัฒน์มุ่งดำเนินกิจ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
ต่อไปครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
ต่อไปครับ ไตรภพปานแสง
ขอบคุณมากครับพี่ต่อครับ
ดำ
ว่าอะไรขอโทษนะครับอันนี้อันนี้ลงเพจหรือเปล่าครับ
ดำ
ใช่ใช่ครับ
ธนพล
อันนี้เพจของอะไรครับ
ลุยกูล
เพจของสายเจาะพนัสครับ
โอเค
เทมข่าว
อ๋อดีจัดมือดีมือถามโอเคครับ
อ๋อ
ถามว่าอะไร
ดำ
ถามว่าอะไร
ถามว่าทีมข่าวจากที่ไหนที่ออกลงเพจ
ดำ
สุพนัสรักอารมณ์
เอ็มบอกทีมข่าวชลบุรีอ่ะ
ไม่ได้บอก
แดงฐานบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดที่สอง
พงศกรอเนก
อ่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจด้วยนะครับ
ดำ ดำ
รัชนนท์ อุปคลิน
ไลฟ์สดมันซูมได้ครับ
ได้
ดำ
ไม่รู้เลยวะ
ซูมได้สดซูมได้
อ๋อ
ดำ
ภานุพงศ์ไตรรัตน์กิกุล
อืม การนะครับของของเพจ
อ่าดูคนนี้ดูคนนี้จ้องคนนี้จ้องคนนี้คนนี้ต้องจ้อง
ดำ
รอดไปครับสำหรับคนนี้ที่ลุ้นกันนักหนานะครับว่า
ดำ
กิตดาสุสิริบวรกุล
ผมจะอยากครับ อยากได้ดำอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งทางครอบครัวก็อยากจะให้เป็นใบดำนะครับแล้วก็อยากให้มาคัดเลือกให้ผ่านพ้นสำหรับปีนี้ไปเพราะว่า
ดำ ดำ
เนื่องจาก
ทวิช
พอไม่ได้คัดเลือกทหารปุ๊บก็ทำงานลำบากนะครับก็อยากให้มาคัดเลือกทหารให้ให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ภาวนากันทั้งครอบครัวนะครับอยากให้ได้ใบดำนะครับ
ความมงคล
ดำ ดำ
พงศกรทองแก้ว
สำหรับคนที่ได้ใบดำก็ ดีอกดีใจนะครับคิดว่าค่ำคืนนี้คงจะมีเลี้ยงฉลองหลายบ้านนะครับสำหรับอำเภอพนัสนิคมนะครับ น่าจะมีเลี้ยงฉลองอะไรบ้านนะครับ
ดำ
โอ้โห สำหรับกองเชียร์
น้องศักดิ์เอี่ยมสมบัติ
สำหรับกองเชียร์ เหลือสิบหกแดงเหรอ
แดงสิบหก แดงเหลือสิบแปดใบ
แดงฐานบกผลัดที่สอง
ตอนนี้ครับแดงเหลือสิบแปดใบนะครับ
แดงทหารบกผลัดสอง
แดงเหลือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใบแล้วครับตอนนี้นะครับ
ภูริวัฒน์ทองโพสี
แดงตอนนี้เหลือสิบเจ็ดใบนะครับเหลือสิบเจ็ดใบ
คนเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับช่วงนี้
ย่นไม่ลงแล้ว แต้มย่นไม่ลงอีกแล้ว
ดำ
ย่นไม่ลงอีกแล้วเอามือแต้มล่น ย่นไม่ลง
ดำ
ธีรพงษ์หมีคง
ครับตอนนี้แดงเหลืออีกสิบเจ็ดใบนะครับสิบเจ็ดใบลุ้นกับ ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ
ดำ
นั่งกันอยู่ตรงนี้
ดำ
ประมาณ
ต่อไปตำบลไร่ไหลทองครับ
สิบคนนะครับ
กิติพุทธรอดบ้าน
ครึ่งต่อครึ่งลุ้นกันครึ่งต่อครึ่งนะครับประมาณนี้
แดงฐานเรือผลัดที่สอง
โอ้โห ใส่ชุดแดงมาโดนใบแดงเลยนะครับ
เหลือสิบหกใบนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สอง
สำหรับใครที่ท้าทายช่วยชุดแดงส่วน
กัตชัย
<laughs>
มากจะโดนหมดนะครับ
อารานนท์
ใช่ครับ
ดำ
เฮ้ย
กระโดดเลยครับกระโดด
ดำ
จันทนัยนารานนท์
แดงฐานบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดสอง
กิติศักดิ์ชัยนาท
ตอนนี้
ดำ ดำ
ธีรวัฒน์เหลืองอ่อน
ดำ ดำ
สดนะครับ
จรินทองแดง
สดไลฟ์สด การคัดเลือกทหารนะครับของอำเภอพนัสนิคมวันแรกนะครับวันแรกเป็นสิบเอ็ดตำบลนะครับสิบเอ็ดตำบลรอบนอกนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นเขตที่เหลือนะฮะเขตที่เหลือในเขตตัว
ดำ
อำเภอ
ดำ
เขตเทศบาลและบริเวณใกล้เคียงอำเภอนะครับรอบข้าง
สันเพชรจิตนวล
จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกองเชียร์ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศกองเชียร์
แดงฐานบกผลัดที่สอง
ชลบุรี
ยศพลยนต์ประสงค์
นี่ครับบรรยากาศนะฮะ
ดำ ดำเว้ย
อนุวัฒน์ประเสริฐ
ดำ
เป็นแชร์ของพี่ตาเลย
ดำ
ร้าน
ณัฐพล อารานนท์
เกิน
ภาพตัด
แล้วมันเกินมันเกิน
แบตหมด
แต้มซูมให้พี่หน่อยดิซูมหน่อยที่ซูมยากเลยวะ
ขยายมือลูก
อ๋อเมื่อกี้ซูมออกกลับมาเป็นหน้าตัวเองเฉยเลย
ดำ
สุภกรสมงาม
น้ำฝากชาร์จเลยโทรศัพท์ไป อยู่ในกระเป๋าของหัวชาร์จ เออเนี่ย
น้อยมากไม่ถึงสี่ร้อยเลย
แดงฐานบกผลัดที่สอง
เดี๋ยวก็มานี่แล้วผมภาพตัดแล้ว
แดงฐานบกผลัดสอง
วัชรพลพระจันทร์ศรี
ตอนนี้เหลือแดงกี่ใบแล้ว
ดำ
สามใบตอนนี้แดงเหลืออีกสิบสามใบนะครับ
ชัยยาแก้วแก้ว
เหลือเหลือไม่กี่หมู่ครับ
ดำ ดำ
ต่อไปตำบลหมอนหมอนนางครับ
ต่อไปนะครับตำบลหมอนนางแล้วนะครับ
ธีรเมธไทยหง
หมอนนางแล้วนะครับเหลืออีกแค่สองตำบลแล้วนะครับ ลุ้นกับใบแดงอีกสิบสามใบนะครับ นี่ครับจำนวนคนเนี้ย
ดำ ดำ
ธนพลจันทร
แดงฐานเรือผลัดที่สอง แดงทหารเรือผลัดที่สอง
ณัฐวุฒิแจ่มงาม
ตอนนี้แดงเหลืออีกประมาณสิบกว่าใบแล้วนะครับ
ดำ ดำ
อารบสินทรัพย์
แดงฐานเรือผลัดที่สาม แดงทหารเรือผลัดสาม
อิทธิพลเชียงเกี้ยว นวพันธ์เมกุล กิรติเขียมโคกวด
แดงฐานเรือผลัดที่สาม
ครับขอเวลาคัดเลือกสลากสักครู่นะครับ
แดงฐานเรือผลัดสาม
แดงเหลือกี่ใบครับ สิบใบครับ แดงเหลือสิบใบเจ๊ สิบใบแดง ใช่สิบใบใช่ไหมครับ แดงเหลือสิบใบครับตอนนี้ หนึ่งสองตอนนี้ครับแดงเหลือสิบใบนะครับ ตอนนี้แดงเหลือสิบใบแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะได้ใบดำใบแดงนะครับ ตอนนี้คนเหลือยี่สิบนะครับ ใบแดงเหลือสิบใบนะครับ วัดดวงกันอย่างเดียวนะครับช่วงนี้นะครับ ต้องวัดดวงกันอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้ ใบแดงเหลือสิบใบ คนจับเหลืออีกสิบคนนะครับเอ้ยเหลือยี่สิบคนนะครับแก้ไขนะครับใบแดงสิบคนจับอีกยี่สิบนะครับ นี่นะครับหนึ่งคนนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ต้องวัดดวงกันแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับกองเชียร์นะครับ ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับการจับ คัดเลือกเกณฑ์ทหารนะครับเขตอำเภอพนัสนิคมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับใบแดงสิบใบ กับคนอีกยี่สิบคนนะครับ ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนับใบดำใบแดงนะครับว่าครบตามจำนวนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างนับ ใบดำใบแดงนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับอีกสองตำบลนะครับ แอดมินก็ตื่นเต้นตามคนจับเลยนะครับช่วงนี้ ปีนี้รับแจ้งว่าทหารเรือจะรับเยอะกว่าทหารบกเป็นพิเศษนะครับ เอาแล้วนะครับ ให้ไล่จับ
เราขอประกาศให้ทราบนะครับจะเหลือใบดำสิบใบ ใบแดงเป็นทหารบกผลัดที่สองจำนวนห้าใบ ใบแดง เป็นทหารเรือผลัดที่สามจำนวนห้าใบครับใบแดงสิบใบแล้วก็ใบดำสิบใบนะครับ
อือหือ นี่ครับ
ต่อไป
ใบแดงสิบใบใบดำสิบใบเลยนะครับ
ประการศักดิ์กิ่งแก้ว
หาคนแรกนะครับมาแล้วนะครับ จะดำหรือแดงครับ
ดำ
โอ้ดำไปแล้วครับหนึ่งใบนะครับ
ดำ
จตุพงศ์มังกรกิจ
แดงฐานบกผลัดที่สอง
แดงไปแล้วนะครับเหลือเก้าใบนะครับตอนนี้แดงเหลือเก้าใบแล้วนะครับ
แดงทหารบกผลัดที่สอง
สมรักลีเจริญ
แดงฐานเรือผลัดที่สาม
แดงแล้วนะครับอีกสองใบครับเหลือแปดใบแล้วนะครับ
พงศธรเผือกโสภา
เดี๋ยวเราดูกองเชียร์
แดงฐานบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดสอง
พงเดชงามขำ
ดำ ดำ
วรเมธจันทกิจ
แดงเหลือเจ็ดตอนนี้แดงเหลือเจ็ดใบแล้วนะครับ
ดำ
แดงเหลือเจ็ดใบแล้วนะครับ
สมิท โพธิ์จันทึก
แดงเหลือเจ็ดใบแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้นะครับ
ดำ ดำ
อานาวินสังสว่าง
แดงเจ็ดใบกับคนอีกสิบสามคนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
ดำ ดำ
อภิชาติ ปลายสุข
ดำ ดำ
อิทธิพลพรงาม
ดำ
ธีรวัฒน์
ดำ
เฮ้ย
ธีรวัฒน์แก้วหอม
จะออกแดงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ จะออกแดงอย่างเดียวเลยฮะ แดงเหลือเจ็ดใบแล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สาม แดงทหารเรือผลัดที่สาม
สำคัญบุตรลักษณะ
ดำ
แดงเหลือหกใบนะครับ
ดำครับ
แดงเหลือหกใบแล้วนะครับ
นัชนนท์แสงสุข
ดำสองใบนะครับ
แดงทหารบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดที่สอง
ณัฐพลอุ่นทอง
โอ้โห โอกาสไม่มีเลยนะครับตอนนี้
แดงทหารบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดที่สอง
ธีรวัฒน์หามทองทัพ
แดงห้าใบนะครับดำหนึ่งใบกับอีกหกคนนะครับ หกคนสุดท้ายครับแดงห้าใบดำหนึ่งใบแล้วนะครับ
แดงทหารบกผลัดที่สอง แดงทหารบกผลัดสอง
ศิลศักดิ์ประจักษ์เสรี
มาลุ้นกันแล้วนะครับ แดงสามดำสองนะครับ
ดำ ดำ
ราเมนแซ่อึ้ง
ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
ดำ ดำ
นพรัตน์งามวิไล
สามคนสุดท้ายไม่ต้องบอกนะครับ น่าจะแดงหมดเลยนะครับ
แดงทหารเรือผลัดที่สาม แดงทหารเรือผลัดสอง
ประสงค์สุรินทร์
แดงทหารเรือผลัดที่สาม
คนสุดท้ายนะครับ
เชษฐา
แดงทหารเรือผลัดที่สาม
ประจำวันนี้นะครับ
เชษฐาเหลืองอ่อน
แดงทหารเรือผลัดที่สาม
คนสุดท้ายของวันนี้นะครับ
แดงทหารเรือ
ยังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ กับการคัดเลือกเกณฑ์ทหารนะครับในเขตอำเภอพนัสนิคมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับสายเจาะพนัสนิคมนะครับทีมข่าวสายเจาะพนัสนิคมนะครับ
ครบแล้วนะครับขอบคุณครับ
แต่ถ้ามีข่าวสารอะไรก็ติดตามได้ในเพจเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการคัดเลือกทหารในวันนี้นะครับ
ต่อไปเป็นกระบวนการในการทำลายสอนอสี่สามที่เหลือนะครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ